คือว่า เหตุผลที่ทำให้ผมต้องตัวเตี้ยอย่างเงี้ยนะครับ มันเกิดมาจาก สมัยที่ผมเล่นละครเวทีกับน้องอ้อมตอนป หก นะครับ เราเล่นละครเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดกันครับ
โรแมนติกจังเลยนะคะ คุณพีรยศเล่นเป็นเจ้าชาย อ้อมเป็นสโนไวท์ใช่ไหมคะ
อืม เป็นคนแคระทั้งคู่ครับ
ฮ
อิว นี่อ้าวทำอย่างเงี้ยคนเขาไม่ว่าเอาเหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็เรามาเล่นเป็นสโนไวท์กับคนแคระกันเราจะมาหิ้วเป็นลำกองยาวทำไมอ่ะ
โอ๊ยไม่เอาหรอกเขาอยากเป็นทาซานหญิงอ่ะ
นี่ตัวเองเขาจะบอกให้ตัวเองรู้นะ ถ้าเกิดว่าตัวขนาดเนี้ย เขาว่าเป็นได้อย่างมากก็แค่หัวเข่าทาซานอ่ะ
โอ้ยทำเป็นหัวล้อยอเขาตัวเองอ่ะก็เป็นคนแคระเหมือนกันนั่นแหละ
อืมนี่ ถึงเขาเป็นคนแคระแต่ว่า เขามีความจริงจะเล่าให้ฟังนะ
อะไรอ่ะ
เอาหูมาสิ
อืม
คือเขาอะเป็นเจ้าชายปลอมตัวมา
โอ้ย นี่ถ้าเป็นเจ้าชายจริงๆอ่ะสโนไวท์คงหลับไม่ฟื้นแน่เลยตัวเองปากเหม็นน่ะตัวเองต้องไม่ใช่เจ้าชายแน่เลย
นี่
ตัวเองเป็นใครปลอมตัวมาแม่มดอ่ะ
เขาเป็นเจ้าชายจริงๆ
ไม่จริงตัวเองต้องเป็นแม่มดแน่เลยอ่ะ
เขาจะมาจุมพีชไงจะได้โอ๊ย
เอีย
โอ๊ย
เอีย อ้าวเห็นไหมล่ะมีแอปเปิ้ลทั้งสองลูกอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย อ้าว สาวๆค่ะ
โอ้ยเวียนเลยเวียนเลย
เอ่อ คุณคุณเดฟคะ แล้วแอปเปิลคุณเนี่ยหายดีแล้วเหรอคะ
อ๋อก็ก็หายดีแล้วครับ คือไอ้แอปเปิลผมมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่า ไอ้การที่น้องอ้อม เตะแล้วเตะเล่าเตะซ้ำเตะอีกนี่สิครับ มันทำให้ร่างกายของผมอ่ะ มันช็อกครับ แล้วมันก็เลยหยุดการเจริญพันธุ์ ผมก็เลยโตได้แค่เท่าป หกอะครับ
อ๋อ
อ้าวก็คือว่าตอนนั้นมันยังเด็กอยู่นี่แกใครจะไปรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แอปเปิลอาบยาพิษอ่ะมันคือไข่นกกระทาแก โอ้
ที่มาวันนี้ มันได้อยากจะมาพูดเรื่องนี้หรอกครับ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเถอะครับอ้อม ผมเนี่ยอยากจะมาคุยกับอ้อมเรื่อง เดทของเรา
อ้าวอ้าวเอ้ยอ้อมอ้อมอ้อม อ้อม
เอ่อ เอ่อ เออนี่นี่ แกสองคนนะไปคุยกับยายอ้อมหน่อยสิมันน่าเกลียดมากเลยไปไปไป ไปไปสิไปไป ขอตัวแป๊บนึงนะคะ เออเดี๋ยวมานะคะ
เออคุณเมย์ครับ ผมว่าอย่าไป
จะดีเหรอครับพี่
ต้องดีสิบอย คอยดูนะ พี่นุ่นจะฝากบอยนะ ให้เล่นหนังเล่นละคร ถ่ายแบบถ่ายโฆษณา เอ็ม วี แล้วก็ยกกองยกไฟเสิร์ฟน้ำทุกอย่างในวงการบันเทิงนี่นะจ๊ะบอยจะได้ทั้งหมดเลย
เออดีครับพี่
แต่ จะต้องเป็นหลังจากที่เราสองคนไปเดทกันในวันวาเลนไทน์เท่านั้น
โอ้ยมันเป็นวันวาเลนไทน์ด้วยเหรอครับพี่ ผมก็อยากอยู่กับแฟนผมเป็นวันอื่นไม่ได้หรอครับวันพระวันโกนมาอะไรได้หมดเลย
ไม่ได้ ถ้าวันนี้ไม่ได้กินกัน ไม่ใช่โอ้ยกินข้าว
อ๋อ
วันวาเลนไทน์แล้วก็ทุกอย่างที่พี่ตกลงจะทำให้บอยเนี่ยนะ
ครับ
ถือเป็นโมฆะ
โอ้โห
คิดดูสิจ๊ะ
งั้น ผมขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะครับพี่เออนะพี่
บอย
นะครับพี่
แล้วแล้วบอยไม่คิดจะฝากอะไรแบบทิ้งท้ายเลยเหรอ
อ๋อ ได้ครับพี่ แต่พี่ต้องหลับตาก่อนนะ
หลับตาเหรอ หลับแล้วหลับแล้วเนี่ย
หลับแล้วนะพร้อมนะ หนึ่งสอง
ไอ้บอย ไอ้ไส้เน่า
นี่ยายอ้อม แกเป็นอะไรของแก คุณพีระยศเขาอุตส่าห์มาหาแกถึงที่นี่แกยังจะมามัวหายใจทิ้งอยู่ได้ไม่อยากไปเดทกับเขาเหรอฮะ
เฮ้ยแพรว ก็คนที่ฉันอยากเดทด้วยเนี่ยคือพี่เดฟพีรยศ first love ของฉันไม่ใช่อีเตี้ยปากเหม็นนี่
นี่ ก็ first love ของแกก็คนนี้นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนจากรักแรกเป็นรักแร้แค่นั้นเองอะ นี่นี่นี่อ้อมอ้อมอ้อม นั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
ต้องนั่งนี่ล่ะ
อ้อม อ้อมจำตอนที่สาวเคยไปดูตัวได้ไหม ตอนนั้นน่ะสาวมัวแต่มองคนที่หน้าตาภายนอกกลัวพี่ขนุนโตขึ้นมาแล้วจะหน้าตาน่าเกลียดอ่ะทำให้สาวพลาดสิ่งดีๆไปตั้งเยอะอ่ะ คุณพีรยศอ่ะถึงแม้เขาจะมีข้อเสียแต่เขาก็ต้องมีสิ่งที่ดีๆบ้างอะแหละ อ่านะเกิดมาทั้งทีอ่ะต้องมีรักนะอ้อม
แต่รักที่ฉันอยากได้อ่ะฉันอยากได้รักแรก ไม่ใช่รักแร้นี่
โอ้ยเรื่องมากเลือกได้ด้วยนะ โอ้ยสาวไม่ต้องไปออกมาเลย
แพลวแกไม่ต้องว่าฉันเลยด้วย
ก็กลัวแต่อย่างเงี้ยก็ออกไปหาเขาซิ
ฉันไม่ได้ใส่เหมือนแกนี่
ทำไมฉันมันเป็นไง
แกแรด
ฉันจะแรดฉันก็ไม่ได้แรดอยู่บนหัวของแกนี่
นวาจานา
โอ๊ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน
ทำตัวเป็นเด็กๆโตแล้วนะ ออกไปเลยออกไป ออกไปออกไป
แพร ฉันเดินเองได้แกไม่ต้องผลักได้ไหมวะ
เฮ้ย พีรยศอ่ะ
อ้าว
เดฟ
คุณพิริยศคะ
เฮ้ย
คุณพิริยศ
พีรยศ
เฮ้ย แม่ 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 แม่คุณพิริยศอะ
ไม่รู้
เอ้า
ก็ ก็เมื่อกี้เขาพูดอะไรกับฉันก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีฉันก็วูบหายไปเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย จดหมายอะไรอ่ะ
ไม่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 ฉันอ่านเอง ถึงยี่อ้อมแกนี่เป็นขี้เหนียวขี้งกขี้ตืดขี้บ่นขี้เหม็น
เฮ้ยแล้ว แต่งเองอยู่ได้
นี่สาวอ่านเอง ถึงอ้อมขอโทษนะอ้อมที่ทำให้ลำบากใจ เวลาของเราเหลือไม่มากแล้วเราจะจำทุกอย่างดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคนตลอดไป คิดถึงเราด้วยนะพีรยศ เฮ้ยอ้อม
ไร
นี่มันจดหมายลาตายนี่
โอ้โหสาวตาแกลืมจนตาแตกอยู่แล้วนี่อาจจะเป็นจดหมายลากิจลาป่วยลาคลอดก็ได้
เฮ้ย แกจำได้ไหมตอนที่คุณเดฟพิริยศเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าร่างกายเขาช็อกเพราะว่าแกเนี่ยทำร้ายเขาอะ
ไอการที่น้องอ้อม เตะแล้วเตะเล่าเตะซ้ำเตะอีกนี่สิครับ มันทำให้ร่างกายของผมอ่ะ มันช็อกครับ
หรือว่า คุณเดฟเขา เขาโดนแกทำร้ายจนเขาเป็น
เป็นหมันเหรอแพรว
โอ้ยไม่ใช่ฉันหมายความว่าเขาโดนแกทำร้ายจนเขาแบบ ใกล้ตายอะ
เอาเอ้ยถ้าเขาถ้าเขาจะใกล้ตายแล้วแล้วฉันควรจะทำยังไงวะ
เอ้าก็ไปดูเขาสิ
ไปดูไปดู
ไปเร็วไปดูไปดู เร็วแก
เฮ้ย เดฟ เดฟ เดฟเดี๋ยวสิ ใจเย็นๆสิเดฟมีอะไรก็ค่อยๆพูดกันก็ได้เธอตัวสั้นอยู่แล้วยังจะคิดสั้นอีกอ่ะ
เฮ้ย
เออคือ ขอบใจนะอ้อมที่เป็นห่วงเราอ่ะ
เออเออ
คือเราเราสัญญาว่า เราจะไม่ลืมอ้อมเลย
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่นายศคะข้างบนมันสูงนะคะลงมาเถอะนะคะ
สูงสูงสิครับดี ผมเนี่ยนะครับ เคยสูดแต่อากาศเตี้ยๆครับ อากาศสูงๆไม่เคยสูดเลย แล้วจะว่าไปแล้ว ไอ้วิวแบบเนี้ย ผมก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นแล้วครับ พวกคุณคงไม่เข้าใจอ่ะ
แกทำแกทำอะไรสักอย่างสิ
อะไรล่ะ
ไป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 
มองจากมุมเนี้ย ในที่สุด เธอก็เป็นเด็กหญิงอ้อมของฉันอีกครั้งหนึ่ง
พีรยศ
อ้อม
คุณเดฟคุณพีรยศ